สวัสดีตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆ ครับมื้อนี้มาเบิ่งเอ่อเป็ดอี้เหลียงเด้อครับ อี้เหลียงนำเข้าชุดนี้นำเข้า ยี่สิบ มกรานะครับ จับการเจริญเติบโตของเป็ดดูก็โอเคนะครับ อ่าเฉลี่ยอยู่ประมาณโลนะครับ โลกว่าๆนะครับ มีตัวเล็กบ้าง ตัวโตบ้างนะครับ ในส่วนของเป็ดอี้เหลียง ของ เราโนนแดงฟาร์มนะครับ เรา ชุดนี้ สามร้อย ตัวนะครับ ลองปล่อย แปลงหญ้าดูนะครับ โอเคนะครับ ไปอยู่ทั่วเลยเดี๋ยวนะครับ ซ่อนอยู่ไหนบ้าง เป็ดอี้เหลียง ครับ เป็ดอายุเดือนหนึ่งนะครับ เดือนนิดๆนะครับ น่าจะเดือน เดือนนิดๆนะครับ เดือนเก้าวันสิบวันนะครับ ลองปล่อยแปลงหญ้าดู เป็ดกินดีนะครับ ก็คงจะเป็นอาหารเสริม ได้อย่างดีนะครับ ตอนนี้ คะเพศนะครับ ก็ยังมีอีก สามฟาร์มนะครับ ยังตัวเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้รุ่นโตนะครับ อีกสามเดือนสี่เดือนก็คงจะ ออกไข่ เราคงจะได้ฟักไข่ คิดว่าจะทำลูกสามตัวร้อยให้เพื่อนๆเกษตรกร ได้นำไปเลี้ยงต่อได้นะครับ เป็นทั้งเนื้อแล้วก็เป็นทั้งให้ไข่นะครับ คอยติดตามเบิ่งเด้อว่าที่ มันที่ทรงคือบ่แต่อัตราการเจริญเติบโตนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ถ้าเดือนหนึ่งได้โลกว่านะครับ ถ้าสองเดือนนี่น่าจะสองโลกว่าพูดละครับเนี่ย ก็ลองจับตัวเลขเบื้องก่อนครับครับ